รวมถึงช่องเก็บของตรงกลางนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นหนังแล้วก็เป็นตะเข็บสีขาวเก็บของได้เยอะเหมือนกับหลายๆรุ่นของทางรีโว่ของฝั่งที่ประตูทั้งสองฝั่งนะคะ โอแรงนะคะ หรือว่าเอียงไปทางไหนได้นะคะ มีสาย ยู เอส บี มาให้เหมือนในบางรุ่นนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างด้วยนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะมี ค่ะในส่วนของท้ายคลิปนี้นะคะฝ้าในส่วนของตัวกล้องมองหลังด้วยนะคะ กล้องมองหลังที่มาจากโรงงานข้อดีของเขาคือมันเมื่อกี้นะคะ ส่วนด้านล่างของด้านหลังเนี่ยปลายท่อนี่มีมาให้อยู่แล้ว ฝ้ายนะคะ สวัสดีค่ะ ฝ้ายนะคะ มาอีกแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ยังเป็นรถกระบะนะคะ ยังเป็นรถกระบะเหมือนเดิมนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้ที่เคยลงไปก็ยังคงเป็นรถกระบะนะคะ แต่รถกระบะที่เราลงช่วงนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่เราไม่เคยลงก่อนหน้านี้มาก่อนนะคะ ในรายละเอียดต่างๆ แต่ละจุดนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาดูรถกระบะรีโว่นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นหนึ่งที่ยอดจองเข้ามาค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นแต่งพิเศษจากโรงงานนะคะ เป็นรุ่นแต่งพิเศษ หรือเรียกง่ายๆว่า รีโว่ร๊อคโค่นะคะ วันนี้ Rocco เป็น รุ่นสี่ประตูนะคะ ที่จะพาชมนะคะ เป็นสีดำนะคะ Rocco เนี่ยจะมีทั้งขับเคลื่อนสี่ล้อและขับเคลื่อนสองล้อนะคะสำหรับสี่ประตู ตัวที่ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ จะมีตัวเดียวเลยก็คือตัว หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เป็นตัว Rocco เป็นตัวเดียวเลย แค่เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย สำหรับตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปชมกันค่ะว่า รีโว่อ่ะ โตโยต้ารีโว่สี่ประตูรุ่น Rocco นะคะ ขับเคลื่อนสองล้อราคา หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ย จะมีออปชันอะไรตรงไหนชุดแต่งเป็นยังไงบ้างนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเลือกสีขาวมุกได้นะคะ จะเพิ่มเงินไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จะเพิ่มเงินไปอีก หนึ่งหมื่น บาท เดี๋ยวไปชมกันแต่ละจุดกันค่ะ ฝ้ายพาชมค่ะ เรามาเริ่มชมจากด้านหน้าเลยนะคะ มิติตัวรถด้านหน้าเนี่ย อ่า พลาตฟอร์มนะคะ ในเรื่องของตัวกระจังหน้าเนี่ย ถ้าเป็นรีโวปกติเนี่ย มันก็จะไม่ได้กินในลักษณะกระจังหน้าดำด้านลงมาถึงขนาดนี้นะคะ อันนี้เป็นรุ่นพิเศษรุ่น Rocco นะคะ ทางโตโยต้าก็เลยมีการออกแบบให้มันให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติ แข็งแกร่งนะคะ ตามคอนเซปต์พลังแกร่งเกินนิยามนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตพูดในส่วนของกุญแจก่อนนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยกุญแจจะเป็นกุญแจแบบ smart key นะคะ เป็นกุญแจแบบ smart key นะคะ ตัวกุญแจเนี่ยทำงานนะคะเชื่อมโยงกับการกดสตาร์ทแล้วก็การเปิดประตูแบบไม่ต้องใช้กุญแจนะคะตัวกุญแจรีโมทแบบ smart key เนี่ยจะมีให้สองดอกนะคะแล้วก็จะมีกุญแจธรรมดาที่ไม่ใช่กุญแจรีโมทเป็นกุญแจสำรองอีกสองดอกนะคะลูกค้ารวมจะได้แล้วกุญแจทั้งหมดสี่ดอกนะคะก็กุญแจรีโมทอันนี้ก็สลับใช้หกเดือนครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาเข้ามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็อยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะแต่ถ้าเกิดหายแล้วลูกค้าทำเพิ่มเติมหรือชำรุดแล้วทำเพิ่มเติมนี้แพงมากเลยทีเดียวเช็คราคาได้ที่ศูนย์บริการนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยพอมองแล้วเนี่ยนอกจากความแกร่งความดูดุดันของกระจังหน้าแล้วเนี่ยนะคะก็ ก็รู้สึกว่ามันจะลงตัวกับในลักษณะของโคมไฟเอ่ยตัวกระจังหน้าด้านในนะคะที่มีสัญลักษณ์ความเป็น รูปโลโก้โตโยต้าแบบ เหมือนอยู่ภายใน เหมือนอยู่ภายในแก้วเลยนะคะ มันก็เลยทำให้ดูหรูด้วยค่ะกับตัวโครเมียมตรงด้านหน้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยกระจังแบบดำด้านใหญ่เลยนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยมีการตกแต่งกันชนล่างให้กันชนหน้าล่างอะนะคะให้ balance กับตัวกระจังหน้านะคะแล้วก็ให้ ไล่ไปกับตัวโคมไฟหน้านะคะ ก็ก็ลงตัวมาก สำหรับการปรับเปลี่ยนมารอบนี้นะคะ บางคนอาจจะงงว่า Rocco คือตัวไหน จำง่ายๆถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเดิมที่เขาเรียกว่า ที อาร์ ดี อะค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะก็คือ Rocco เนี่ยแหละ นะคะก็คือ เป็นตัวแต่งพิเศษแต่เรียกว่า Rocco แล้วนะคะในปัจจุบันนะคะในส่วนของไฟนะคะรุ่นนี้นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อไฟก็จะเป็นแบบเหมือนตัวมิดเลยค่ะที่เป็นตัวยกสูงก็คือเป็นแบบ แอล อี ดี แบบ Full Option เลยนะคะเป็น Full แอล อี ดี เลยส่วนไฟสูงต่ำเนี่ยจะเป็น โปรเจคเตอร์ปรับสูงต่ำอัตโนมัติเป็น bi-beam projector นะคะ Full Option แอล อี ดี ทั้งเป็นไฟ Daytime นะคะสติสตาร์ทขออภัยค่ะสตาร์ทรถก็ติดเลยนะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ที่อยู่ด้านข้างนะคะที่อยู่ด้านข้าง ก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ ก็สวยงามมากเลยนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้แล้วในส่วนของไฟตัดหมอกก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะรวมทั้งในส่วนของโคมไฟตัดหมอกเนี่ย ก็มีการจัดวางให้ balance กับตัว ตกแต่งซุ้มล้อตกแต่งซุ้มล้อนะคะก็คือมีการไล่ ในส่วนของชุดตกแต่งซุ้มล้อเนี่ย มาให้ balance แล้วข้อไปจนถึงไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ของทาง Toyota ที่ติดมาในรุ่นของ Revo ตัวนี้นะคะ ก็ก็ลงตัวดีค่ะ ในส่วนของด้านหน้าทั้งสองฝั่งของทาง ตัวรถรุ่นนี้นะคะ นี่ค่ะมีเซ็นเซอร์มาแล้วด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็เพิ่มเติมในเรื่องของความปลอดภัยให้ด้วยนะคะในช่วงด้านหน้าของตัวรถนะคะ แล้วรุ่นนี้อย่างที่บอกที่เคยลงสีให้เห็นไปอะนะคะที่จะเป็นสีพิเศษแบบออกสีเขียวๆนะคะที่เป็นสีเขียวแบบทหารทหารหน่อยนะคะ ก็ลองไปดูคลิปก่อนหน้าที่เคยลงไปได้ว่าสีจริงของตัวรถรุ่น Rocco ที่เป็นสีเขียวนะคะเป็นยังไงนะคะ สวยมาก ในส่วนของซุ้มล้ออย่างที่บอกไปนะคะก็มีการออกแบบที่ไม่เหมือนรุ่นรุ่นอื่นนะคะหรือว่าถ้าลูกค้าซื้อซุ้มล้อตกแต่งเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ซุ้มล้อแบบนี้นะคะเพราะว่าจะมีการออกแบบแบบมีการเล่นในส่วนของขอบด้านบนด้วยนะคะเพิ่มตัดสีนิดหน่อยให้เพิ่มดูแข็งแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะแล้วก็ตัวล้อและ ตัวแม็กนะคะ ก็จะเป็นลายพิเศษเฉพาะรุ่นของทาง Rocco เขาเลยนะคะตัวหน้าแม็กอันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ขอบสิบแปดนะคะ แล้วก็หน้ายางอยู่ที่สองหกห้านะคะ ก็จากสเปคโรงงานเลยนะคะตามนี้ รุ่นนี้นะคะเป็นสีดำนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วก็จะมีสีพิเศษด้วยนะคะที่เป็นสีเขียวเหมือนสีเขียวทหารนะคะก็ลองสอบถามหรือ ถามกันเข้ามานะคะว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เคยอัดคลิปก่อนหน้าไปแล้วนะคะสามารถไปดูได้ว่าสีจริงของสีเขียวที่เป็นแบบสีใหม่ของตัวรุ่น Rocco เป็นยังไงนะคะสวยมากนะคะหรือถ้าลูกค้าไม่ชอบสี standard ก็ชอบสีขาวมุกก็เพิ่มจากราคา หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ และในส่วนของ ตัวตกแต่งที่เปิดฝาท้ายนะคะ ขออนุญาตพูดถึงนิดนึงนะคะ เพราะว่าพอมองโดยรวมแล้วเนี่ยก็ลงตัวกับโลบาร์ลงตัวกับในส่วนของซุ้มล้อมากๆเลยทีเดียวนะคะ คือพอ มองโดยรวมเนี่ยก็ก็เข้ากันทีเดียวนะคะ จะบอกว่าในส่วนของชุดตกแต่งฝาท้ายนะคะ ในตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ย ก็ตัวจับตรงนี้ก็เป็นสีดำด้านเดียวกันกับชุดตกแต่งที่ครอบลงไปนะคะ ในชุดตกแต่งเนี่ยจะมีการเขียนไฮลักซ์นะคะ เพื่อบ่งบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นแต่งพิเศษนะคะของทาง Toyota นะคะ แล้วก็ครอบในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามไปให้ด้วยนะคะ ก็ ไฟเบรกดวงที่สามสำคัญนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามสำคัญนะคะสำหรับรถที่ตามมาเนี่ยก็จะเห็นชัดด้วยชัดมากขึ้น โดยเฉพาะรถสีดำแบบนี้นะคะสำคัญมากนะคะ พอมองโดยรวมปุ๊บเวลาเขาครอบไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็ก็ลงตัวดีนะคะ แล้วก็มีการซ่อนในส่วนของตัวกล้องมองหลังด้วยนะคะ กล้องมองหลังที่มาจากโรงงานข้อดีของเขาคือมันจะมีการซ่อนเข้าไปแบบเรียบร้อยเป็นระเบียบนะคะ ก็ก็จะไม่ดู แบ่งแยกออกมา ก็จะไม่ดูเหมือนแบบโดดเด่นจนเกินไปนะคะ แล้วก็ ในส่วนฝาท้ายตัว Rocco อย่างที่เคยบอกไปคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีตัวทุ่นแรงให้เรียบร้อยที่ทาง Toyota ติดตั้งมาให้นะคะ แล้วก็ทำให้เปิดปิดได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ หรือว่าเด็กก็สามารถเปิดปิดได้นะคะ ในส่วนของกระบะ ก็มีการออกแบบ ช่วงกระบะนะคะ มีความสูงที่พอสมควร สามารถวางตะกร้าในการขนของไปขายตลาดนัด ผักผลไม้ไปขายได้หลายตะกร้านะคะสำหรับสี่ประตูนี้น่าจะวางได้ถึง ห้าตะกร้านะคะ น่าจะวางได้ถึงห้าหรือหกตะกร้านะคะ แล้วก็มีโลบาร์นะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เลยนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็เป็นแบบ Light Guiding ด้วยนะคะสำหรับไฟท้ายนะคะ ที่เป็นแบบเลขสามนะคะ ก็ทั้งสองฝั่งนะคะ หันหัวเลขสามเข้าหากันพอรวมกันก็เป็นเลขแปดนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เป็นแบบ Full แอล อี ดี และเป็น Light Guiding ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟท้ายเนี่ยก็จะมีแบบยึดหลักพลศาสตร์ในการตัดอากาศนะคะ มีคีบตัดอากาศอยู่ที่ตัวโคมไฟด้านล่าง ด้านข้างนะคะ ในส่วนของการตัดอากาศก็จะมีการออกแบบ ไว้ทั้งช่องในส่วนของระหว่าง กระจกหูช้างและตัวรถนะคะแล้วก็ตัวที่อยู่ด้านข้างนะคะหรือว่าไฟหน้าด้านข้างซ้ายและด้านข้างขวานะคะก็มีการออกแบบมานะคะเพื่อที่ให้ตัวรถเนี่ยทะยานไปข้างหน้ามีแรงต้าน น้อยลงนะคะจากอากาศนะคะมีฟอนต์คำว่า Revo ชัดเจนนะคะแล้วก็ไฮลักซ์อยู่ตรงกลางอย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะคะ ส่วนด้านล่างของด้านหลังเนี่ยปลายท่อนี่มีมาให้อยู่แล้วนะคะติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานนะคะก็ทำให้ปลายท่อไม่เป็นสนิมง่ายเนาะถ้าติดตัวครอบปลายท่อสแตนเลสมาให้มีเซ็นเซอร์มาให้นะคะทั้งมุมทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็ ตรงด้านหลังด้วยนะคะเซ็นเซอร์นี่จะเป็นสีดำนะคะเป็นสีดำนะคะ ติดตั้งให้ที่กันชนท้ายทั้งสองฝั่งนะคะทั้งด้านมุมนะคะแล้วก็ ด้านหลังนะคะทั้งหมดสี่จุดนะคะไอตัว กันชนท้ายเนี่ย จะเป็นแบบสองสีเป็นสองโทนด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบ ดำด้านด้านล่างจะเป็นแบบ เมทัลลิกที่เป็นเหมือนสีเทาๆหน่อยนะคะเป็นสีเทาๆหน่อยนะคะ แต่ก็ลงตัวกันดีค่ะ ในส่วนของเซ็นเซอร์จะเป็นสีดำด้านนะคะ ติดตั้งไปที่ตัวกันชนท้ายด้านล่างที่เป็นสีเทาๆเมทัลลิกนะคะก็ไม่ได้แบบ โดดออกมามากเกินไปนะคะก็โดยรวมแล้วก็ก็โอเคดีค่ะ ก็ก็ดีสวยดีค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะในส่วนของ Smart Entry ตรงนี้ค่ะสามารถกดเปิดโดยที่มีกุญแจติดอยู่ที่ที่ตัวของคนขับนะคะหรือคนที่จะมาเปิดประตูไม่เกินยืนอยู่ตรงนี้ไม่เกินเมตรยี่สิบโดยประมาณนะคะสามารถใช้งานกดเปิดประตูตรงนี้ได้ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งคนขับและด้านข้างคนขับด้วยนะคะ พอเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างแรกที่สะดุดเลยนะคะที่แผงประตูนะคะก็คือในส่วนของตรงนี้ค่ะ จะเป็นลักษณะเหมือนไฟซ่อน ในคอนโซลด้านข้างแผงประตูนะคะทำให้ดูมีความ หรูหรานะคะแต่ก่อนเนี่ยไฟซ่อนตรงนี้เนี่ยจะมีในรุ่น Innova นะคะจะมีในรุ่น Camry บางรุ่นนะคะบางรุ่นเนี่ยก็จะไปซ่อนอยู่ที่ฝ้าบางรุ่นก็จะไปซ่อนอยู่ตามคอนโซลนะคะบางรุ่นก็จะซ่อนอยู่ตามคือส่องไปที่พื้นตัวรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สวยงามมากขึ้นนะคะมีทั้งสองฝั่งเลยนะคะมีทั้งสองฝั่งนะคะ และ และมีทุกประตูเหมือนกันเลยนะคะอันนี้พามาดูในส่วนด้านหลังนะคะ อันนี้ในตัวรถมีความมืดนะคะก็จะเห็นชัดมากนะคะในเรื่องของตัวไฟซ่อนอยู่ที่ตัวคอนโซลแผงแผงประตูทั้งสี่ฝั่งนะคะ วัสดุหนังในการหุ้มแผงประตูนะคะ จะเป็นหนังแท้นะคะ ตะเข็บสีดำนะคะ แล้วก็เล่นไล่มาจนถึงในส่วนของการทำงานของกระจกเลยนะคะ ในส่วนการทำงานของกระจก กระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะ แล้วก็มี central lock สั่งการได้ด้วย สามารถล็อกกระจกได้นะคะ ที่ไม่ใช่บานคนขับ สั่งการได้ที่ตัวคอนโซลของคนขับ แล้วก็ปรับกระจกทั้งสองฝั่งเป็นแบบไฟฟ้าแบบบิดแล้วปรับเอานะคะ แล้วก็เป็นแบบพับกระจกไฟฟ้านะคะ ในส่วนของการพับกระจกไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถสั่งได้สั่งการได้ที่ฝั่งคนขับนะคะ ในส่วนของแผงประตูก็จะมีลำโพงมาเรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หนึ่ง สองนะคะ แล้วก็ตรงนู้นเสา B นะคะ สาม แล้วก็ เสา A นะคะ สี่ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังว่ามีเพิ่มอีกสักสองจุดไหมนะคะ ดูด้านหลังนะคะ ห้า แล้วก็ประตูด้านหลังของฝั่งทางด้านอีกฝั่งหนึ่งด้านขวาก็หกนะคะ มาภายในนะคะ ตัวเบาะจะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ แล้วก็จะมีฉลุในส่วนตรงกลางนะคะ ที่ ที่เป็นฉลุ เป็นรูๆไว้นะคะ ก็เพิ่มความหรูหรามากขึ้นนะคะ ตัวเบาะหนังเป็นตะเข็บสีขาวนะคะ เป็นตะเข็บสีขาวนะคะ ตัวเบาะหนังเป็นตะเข็บสีขาวรวมถึงช่องเก็บของตรงกลางนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นหนังแล้วก็เป็นตะเข็บสีขาว เก็บของได้เยอะเหมือนกับหลายๆรุ่นของทางรีโว่นะคะ แล้วก็ตัวรุ่นนี้เนี่ย หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน เครื่องยนต์ สองพันสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เป็นขับเคลื่อนสองล้อ เป็นเกียร์ออโต้รุ่นเดียวของ Rocco ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ แล้วก็เป็นออโต้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ มีทั้งตัวประหยัดแล้วก็ตัวที่จะเพิ่มความมันในการขับขี่นะคะ เป็นตัวเกียร์แบบ เกรดไทนะคะ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ ก็ขับขี่มันค่ะ สำหรับรุ่น Rocco นะคะ ตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอที่ทำงานมีเดียนะคะ ผ่านสื่ออย่างเช่น อ่า Memory นะคะ แฟลชไดรฟ์นะคะ แล้วก็บลูทูธนะคะ แล้วก็การทำงานผ่าน T-Connect ที่ทาง Toyota นะคะ ทำ เป็นแอปมานะคะ เพื่อบริการลูกค้า เพิ่มเติมในเรื่องของการที่จะแบบเช็ครถว่ารถมีการขับเคลื่อนออกไหม ความปลอดภัยนะคะ แล้วก็การทำงานในการหาร้านอาหารหา แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นแอร์ออโต้นะคะ เป็นแอร์ออโต้แต่ไม่ได้แยกอุณหภูมิทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่ได้แยกอุณหภูมิทั้งสองฝั่งนะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ ก็คือปรับอุณหภูมิเท่ากันทั้งสองฝั่งภายในรถทั้งคันนะคะ สามารถกดออโต้ได้เลยเหมือนเดิมในการสั่งการนะคะ แล้วก็มีการต่อ สายเกี่ยวกับแปลงไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์สองฝั่งนะคะ ลูกค้าสามารถจะที่เอาไปต่อกล้องบันทึกภาพหน้ารถได้นะคะ แล้วก็มีระบบการควบคุม วี เอส ซี อยู่ตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดจะยกเลิกการใช้นะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนตรงช่วงกลางเนี่ยมีการออกแบบการวางแก้วให้สองที่ แล้วก็มีการวางพวกบัตรหรืออะไรตรงกลางให้นะคะ ในส่วนการจัดวางก็เหมือนกับรีโว เกรดรุ่นอื่นนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็มีการออกแบบการ เว้าโค้งเพื่อจับกระชับนะคะ ให้สบายมือมากขึ้นนะคะ แล้วก็ การที่เป็นพวงมาลัยรุ่นใหม่ที่ปรับเปลี่ยนเนี่ยมาเพื่อที่จะรองรับลูกค้าหรือท่านไหนที่อยากจะขับรีโว ทางไกลนะคะ ก็ จะรู้สึก ในการจับพวงมาลัยเนี่ยจะทำให้ผ่อนคลายและสบายมากขึ้น เพราะว่ามีการแปรผันไปพร้อมๆกับความเร็วของตัวรถนะคะ ก็ทำให้ขับรถทางไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความรู้สึกว่าตัวรถบังคับง่ายขึ้น มันก็มีความ สบายมากขึ้นในการขับขี่ทางไกลนะคะ ส่วนพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันด้านซ้ายเกี่ยวกับบลูทูธรับสายวางสาย แล้วก็การทำงานของหน้าจอมีเดียนะคะ แล้วก็ด้านขวาเป็นการทำงานของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ ที่จะบอกในตัวเลขไมล์อะไรตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถตั้ง trip A trip B ได้นะคะ หน้าจอบอก เลขไมล์หน้าจอบอกระยะทางกับน้ำมันที่เหลือในถังคงเหลือว่าวิ่งได้อีกเท่าไหร่ บอกอุณหภูมิภายนอกนะคะ จะเป็นหน้าจอแบบ เอ็ม ไอ ดี แบบดิจิตอลเลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบเข็ม บอกความเร็วนะคะ แล้วก็บอกรอบนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เป็น เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางนะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยจะมี Toyota Safety Sense นะคะ มาให้ด้วยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ Quick Control นะคะ ที่สามารถตั้งระยะความเร็วได้นะคะ ให้คงที่ตามที่เราต้องการได้นะคะ แล้วก็ ตัวตัวนี้ค่ะที่ว่าเป็นตัวกันไม่ให้ตัวรถเนี่ยออกนอกเลนในระหว่างที่เราขับขี่นะคะ สามารถจะตั้งค่าให้ตัวรถอยู่ภายในเลนได้นะคะ ถ้ามีการใช้งานในส่วนตรงนี้เนี่ย Lane Alert Departure เนี่ยก็จะควบคุมรถให้อยู่ภายในเลนที่รถสามารถตรวจสอบเส้นได้นะคะ ตรวจสอบเส้นระหว่างถนนได้นะคะ ถ้ามีการหลับในหรือว่าเผลอเพลียแล้วหลับไปอย่างเงี้ยค่ะ ทางตัวรถก็จะส่งสัญญาณเตือนที่หน้าจอก่อน แล้วก็จะหน่วงพวงมาลัยกลับมาในเลนให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเรดาร์ dynamic ในการกะระยะคันข้างหน้าทำงานไปพร้อมๆกับ Cruise Control นะนะคะ ก็คือกะระยะคันข้างหน้าความห่าง รถเรากับคันข้างหน้านะคะ ก็ทำงานไปพร้อมๆกับความเร็วของ Cruise Control ด้วยนะคะ จะมีการแบบ ตั้งความเร็วนะคะ ชะลอเวลาเข้าใกล้คันหน้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของการสตาร์ทนะคะก็จะเป็นแบบ Engine Start Stop แบบออโต้นะคะก็คือจะเป็นการดับเครื่องออโต้แบบกดแล้วก็สตาร์ทแบบกดสตาร์ทนะคะก็ทำงานร่วมกับกุญแจ smart key ที่ทางฝ้ายแจ้งไปนะคะ ในส่วนของตัวการวางแก้วเนี่ยก็มีการวางแก้วทั้งสองฝั่งนะคะทั้งสองฝั่งการวางแก้วเยอะค่ะที่ประตูด้วยนะคะทั้งสองฝั่งที่ประตูทั้งสองฝั่งนะคะ กระจกนะคะกระจกมองหลังรถเนี่ยจะไม่ใช่กระจกตัดแสงนะคะจะไม่ใช่กระจกตัดแสงนะคะจะเป็นกระจกปกติธรรมดาแต่รุ่นนี้เนี่ยมีไฟหน้าออโต้ด้วยนะคะไฟหน้าออโต้ก็ลูกค้าสามารถที่จะเลือกใช้งานที่ออโต้ได้เลยนะคะถ้าเกิดด้านนอกวงแหวนด้านนอกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับไฟหน้าไฟท้ายนะคะถ้าเป็นวงแหวนด้านในจะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะถ้าเกิดจะใช้งานไฟตัดหมอกเหมือนเดิมค่ะต้องเปิดไฟหน้าหรือไฟท้ายก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูแถวที่สองกันค่ะว่ามีพื้นที่เป็นยังไงบ้าง แถวที่สองนะคะ ก็จะมีพื้นที่การวางขาเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะมีพื้นที่กว้างนะคะระหว่างตัวเข่ากับตัวเบาะด้านหน้าขนาดมีการเลื่อนเบาะถอยออกมาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ ในรุ่นของตัว Rocco ตัวขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยค่ะเปรียบเสมือนตัวท็อปของขับเคลื่อนสองล้อรีโว่สี่ประตูนะคะก็จะมีแอร์มาให้นะคะสองช่องในตอนหลังนะคะมีแอร์มาให้ด้วยนะคะสามารถที่จะ ปรับการทำงานแอร์นะคะมากเบาแรงนะคะหรือว่าเอียงไปทางไหนได้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีสาย ยู เอส บี มาให้เหมือนในบางรุ่นนะคะ ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะเหมือนกับคู่หน้านะคะเป็นเบาะหนังตะเข็บสีขาวแล้วก็มีการฉลุในส่วนตรงกลางนะคะมีพนักพิงมีพนักพิง พนักวางแขนขออภัยค่ะพนักวางแขนพร้อมทั้งช่องวางแก้วอีกแล้วนะคะสองช่องด้านหลังเนี่ยมีช่องวางแก้วสองช่องที่พนักวางแขนแล้วก็ฝั่งประตูด้วยนะคะ ฝั่งประตูด้วยนะคะ เฉพาะด้านหลังก็วางได้สี่แก้วเลยนะคะ เหมือนเดิมสี่ประตูค่ะสามารถที่จะพับเบาะตรงนี้ค่ะ ดึงขึ้นไปได้นะคะ สามารถที่จะพับดึงขึ้นไปได้นะคะเพื่อที่จะไว้สำหรับขนสัมภาระนะคะที่เวลา ด้านหลังรถเนี่ยไม่สามารถขนผ่านฝนหรือผ่าน อ่าที่มันจะกลัวปลิวหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะก็สามารถทำได้มีการออกแบบ การดึงรั้งคาร์ซีทได้นะคะ สำหรับกระจก ตรงในส่วนของที่บังแดดด้านหน้านะคะจะมีฝั่งข้างคนขับแต่ว่าไม่ได้มีไฟมาให้นะคะก็คือจะใช้ไฟในส่วนของตรงกลางนะคะในส่วนของตรงกลางร่วมกันนะคะจะใช้ไฟตรงกลางร่วมกันนะคะทั้งสองฝั่งก็คือจะแยกให้สองฝั่งนี้นะคะจะไม่ได้มีแยกที่กระจกตรงนี้ในส่วนตรงกลางนี้ก็สามารถวางแว่นวางอะไรได้เหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิมค่ะตัวคอนโซลด้านหน้านะคะจะมีเก๊ะให้นะคะ เป็นเก๊ะสองฝั่งนะคะ ขออภัยไม่ใช่สองฝั่งสองชั้นนะคะสองชั้นนะคะก็จะมีให้ทั้งด้านบนนะคะแล้วก็ด้านล่างด้วยนะคะด้านบนเนี่ยก็จะมี ตัวคูลบ็อกให้นะคะปล่อยความเย็นเข้าไปได้นะคะเพื่อรักษาอุณหภูมิความเย็นก็จะสวยงามค่ะก็จะมีสลักคำว่าไฮลักซ์ตรงนี้นะคะเป็นสีออกเทาๆนะคะที่เป็นสีเดียวกันกับ พวกกันชนท้ายหรือ roll bar นะคะแล้วก็คอนโซลหน้าออกแบบแบบ เป็นเหมือนกับสีดำเงาๆนะคะก็ทำให้เรียบหรูคอนโซลหน้าตรงนี้ค่ะออกแบบเป็นลายแคปล่าแบบไม้แล้วก็ตัดด้วยสีดำเงานะคะก็สวยงามมากขึ้นนะคะ หน้าจอนะคะ อย่างที่แจ้งไปก็คือรองรับระบบ T-Connect เนาะที่ทาง Toyota เนี่ยได้มีในหน่วยงาน T-Connect เพิ่มเติมมาดูแลลูกค้ากลุ่มที่ระบบรองรับ T-Connect ในรถรุ่นปัจจุบันนะคะสามารถที่จะโหลดแอปทำตามขั้นตอนในคู่มือวันส่งมอบรถได้เลยนะคะ มีประโยชน์มากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดตามรถ หาเส้นทางหลีกเลี่ยงเส้นทางรถติดหาร้านอาหารนะคะ หรือว่าแจ้งความฉุกเฉิน เอส โอ เอส นะคะให้ทางเจ้าหน้าที่ได้มาตรวจสอบดูแลได้ทันท่วงทีนะคะ ค่ะในส่วนของท้ายคลิปนี้นะคะฝ้ายก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาชมคลิปที่ฝ้ายพาชมรถรุ่น Toyota revo สี่ประตูรุ่น Rocco ขับเคลื่อนสองล้อราคา หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน สีดำนี้นะคะคลิปนี้นะคะถ้าผิดพลาดประการใดไปนะคะฝ้ายก็ต้องกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยในคำพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมนะคะหรือข้อมูลใดๆนะคะที่ฝ้ายได้มีการนำเสนอไปแล้วไม่ได้ครบถ้วนหรือว่างงๆนะคะก็เป็นลักษณะสไตล์ต้นฝ้ายสายสมอนะคะก็ให้ลูกค้าพิมพ์มาใต้คลิปนะคะพิมพ์มาในข้อความนะคะเดี๋ยวฝ้ายก็จะตอบนะคะในส่วนของใต้คลิปให้นะคะที่ลูกค้าพิมพ์มาในส่วนไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะหาคำตอบให้นะคะแล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะคะที่เล็งเล่นเล็งขออภัยค่ะเล็งรุ่นนี้อยู่นะคะก็ลองดูว่าชอบไหมนะคะสำหรับรุ่น Rocco ตัวนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ต้นฝ้ายสายสมรด้วยนะคะ ยังไงในการพาชมก็พาชมแบบลักษณะแบบต้นฝ้ายสายสมรนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันในทุกๆคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ